สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวจากเกม Rebirth นะคะเอ่อเป็นเกมจำลองเสมือนจริงเต็มรูปแบบเกมแรกเลย
ครับผม เรื่องเริ่มต้นที่ตัวละครหวังอยู่กับกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ พวกเธอกำลังติด quest เอ่อต้องไปเอากุญแจจาก เอ็น พี ซี นักเล่นแร่แปรธาตุชื่อ Howard
แต่ดูเหมือนจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้หญิงเนี่ยเอ่อพลาดตายไปแล้วถึง สี่ ครั้ง สี่ ครั้งเลยนะครับ
โหสี่ครั้งเลยเหรอคะ แล้วหวังอยู่เข้ามาช่วยยังไงคะ ตอนนั้นเลเวลเขาก็ยังไม่สูงนี่นา
ใช่ครับ ตอนนั้นหวังอยู่เลเวลแค่ สิบเจ็ด เอง แต่เขาก็อาสาเข้ามาช่วยนะ แล้วเอ่อที่น่าทึ่งคือเสนอตัวว่าจะลองดื่มยาพิษเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง
ดื่มยาพิษเลยเหรอคะ เสี่ยงมากเลยนะนั่น
เสี่ยงมากครับ เพราะถ้าพลาดเนี่ยเสียค่าประสบการณ์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งเอ่อสำหรับเลเวล สิบเจ็ดนี่ถือว่าเยอะมาก เยอะจริง
อืม แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจไปกันเหรอคะ ทั้งหมดกี่คนนะคะ
ๆ ไปกัน ห้า คนครับ ก็คือหวังอยู่กับกลุ่มผู้หญิงอีก สี่ คน มุ่งหน้าไปที่เทือกเขาพระอาทิตย์ตก
ที่นั่นนี่เอ่อได้ยินว่าเป็นเขตที่โหดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเขต monster level สูงเลย สามสิบถึงสี่สิบ ได้ครับ จัดว่าอันตรายมากสำหรับพวกเขาตอนนั้น แต่ว่ามันก็มีเส้นทางเล็กๆ ที่แบบพอจะปลอดภัยอยู่บ้างนะครับ ลัดเลาะไปได้
อ๋อ มีทางลัดไปที่ซ่อนของฮาวเวิร์ดได้สินะคะ
ครับผม ระหว่างทางก็มีคุยกันเรื่องเอ่อฮวงจุ้ยของเมืองอยู่หุ้ยเฉิงนิดหน่อย ตัวละครชุนเซียงเคยพูดไว้ตามหลักมังกรเขียว เสือขาวอะไรแบบนั้น
อ๋อ ที่ว่ามังกรเขียวซ้ายเสือขาวขวา ป่ากว้างหน้าเตาดำหลังใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ แต่เหมือนเพื่อนคนอื่นในกิลด์ก็ เออ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ อาจจะเพราะแบบถึงฮวงจุ้ยจะดี แต่รอบเมืองมีแต่ monster อะไรแบบนี้มั้งครับ
ฮ่าฮ่าก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วพอไปถึงที่ซ่อนของฮาวเวิร์ดเหรอคะ เป็นยังไงบ้าง
พอไปถึงก็เจอเป็นกระท่อมไม้เล็กๆ ครับ อยู่เชิงเขา แต่ที่แปลกมากๆ คือบริเวณรอบๆ กระท่อมเนี่ย ในรัศมีสักร้อยเมตรได้มั้งครับ ไม่มีหญ้าขึ้นเลย แบบโล่งเตียนเหมือนโดนสารเคมีแรงๆ ราดไว้เลย
โหฟังดูน่ากลัวนะคะ บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจเลย แล้วก็เจอฮาวเวิร์ดเลยไหม
เจอเลยครับ เขากำลังแบบง่วนอยู่กับหลอดทดลองหน้าบ้าน พึมพำพึมพำอะไรของเขาอยู่
แล้วเขาจำพวกผู้หญิงได้ไหมคะ ที่เคยมาตายไปสี่รอบน่ะ
จำได้แม่นเลยครับ แล้วก็รู้ด้วยว่าหวังอยู่เนี่ยเป็นผู้ช่วยคนใหม่ที่พามา แถมยังพูดถึงเอ่ออูปูส แล้วก็ยาพิษ ห้า ขวดด้วยนะ แสดงว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้ฉลาดพอตัวเลยครับ มีความจำ มีตรรกะ
น่าสนใจค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ เริ่มสู้กันเลยหรือเปล่า
เกือบๆครับ คือหวังอยู่เขาก็ลองเชิงก่อน ยื่นขวดยาพิษเหมือนจะให้ แต่พอฮาวเวิร์ดจะรับ เขาก็ดึงกลับ
อ้าว กวนประสาทนี่นา ฮ่าฮ่า
ใช่ครับฮาวเวิร์ดนี่โกรธจัดเลย ขว้างหลอดทดลองใส่ทันที การปะทะก็เริ่มตรงนั้นเลยครับ
แล้วหวังอยู่รับมือยังไงคะ
เขาก็ยกโล่ขึ้นมาป้องกันทันทีครับ หลอดทดลองพอโดนโล่ก็ระเบิดเป็นหมอกพิษสีเขียวฟุ้งเลย จังหวะนั้นแหละครับ ข้อมูลของฮาวเวิร์ดก็เด้งขึ้นมา
อ๋อ ข้อมูลบอสสินะคะ เป็นไงบ้างคะ status โหดไหม
โหดเลยครับ เขาเป็นนักล่าแร่แปรธาตุฮาวเวิร์ดเลเวล ยี่สิบห้า แต่ระดับนี้เป็นถึงบอสชั้นยอดนะครับ แล้วก็มีวงเล็บว่าโหมดควบคุมด้วยตนเองด้วย
โหมดควบคุมด้วยตนเอง หมายความว่ายังไงคะ ไม่ใช่ เอ ไอ ปกติเหรอ
น่าจะประมาณนั้นครับ อาจจะหมายถึงการเคลื่อนไหว การตัดสินใจ มันจะไม่เป็น pattern ตายตัวเหมือน เอ ไอ ทั่วไป คาดเดายากกว่า แล้วก็ เอช พี ตั้งแสนหนึ่ง เอ็ม พี ห้าหมื่นนะครับ มี skill พวกหมอกพิษกรด ยาระเบิด แล้วก็ยากระตุ้น
เอช พี แสนนี่เยอะมาก เยอะจริง ๆ นะคะสำหรับบอสเลเวล ยี่สิบห้า แถมควบคุมด้วยตัวเองอีกไม่ง่ายแน่
ไม่หมูเลยครับ การต่อสู้ก็เริ่มดุเดือดเลย ฮาวเวิร์ดนี่หยิบปืนฉีดน้ำยายิงพิษใส่หลีเสวีย แต่เธอก็ฮิวตัวเองทัน
ๆ แล้วหวังอยู่ล่ะคะ เข้าสู้เลยไหม
เข้าเลยครับ หวังอยู่เข้าประชิดเลย ใช้ทั้งเข่าทั้งศอกแล้วก็หมัดทลาย ก่อนจะจับทุ่มลงพื้น แล้วซ้ำด้วยท่าเหยียบอสนีบาต
โอ้โห ชุดใหญ่เลย แล้ว damage เป็นไงคะ
ทำ damage ไปได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หน่วยครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าเทียบกับ เอช พี แสนของ Howard เออ ก็ยังอีกไกลครับ
อืม แล้ว Howard ตอบโต้ยังไงคะ
สวนทันทีเลยครับ ขว้างหลอดทดลองมาอีก หวังอยู่ก็ใช้เกราะคลื่นพลังปราณป้องกันได้นะ แต่เขาสังเกตว่าพลังป้องกันของอุปกรณ์หรือค่าความทนทานของเกราะมันลดลง
อ้าว แสดงว่าพิษมันกัดกร่อนอุปกรณ์ได้ด้วยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ลดเลือด
น่าจะอย่างนั้นเลยครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วจากนั้นฮาวเวิร์ดก็หยิบขวดเล็กๆออกมาดื่ม ซึ่งเอ่อก็น่าจะเป็นยากระตุ้นที่อยู่ใน list skill เขานั่นแหละครับ
แล้วพอดื่มเข้าไปเป็นไงคะ
ความเร็วเพิ่มขึ้นพรวดเลยครับ แบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็พุ่งเข้าใส่หวังอยู่ต่อทันที การต่อสู้มันเลยเร็วขึ้นมาก
แต่ที่แย่กว่านั้นคือ
ๆ ใช่ครับ คือฮาวเวิร์ดที่เร็วขึ้น แรงขึ้นเนี่ย เขาหันไปโจมตีกลุ่มผู้หญิงแทน
อ้าว แย่เลยสิคะ
ครับ หมึงหมึงกับเสี่ยวอี้ โดนหลอดทดลองระเบิดเข้าไปทีเดียว ตายทันทีเลยครับ เร็วมากจริง ๆ
โห ไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วคนอื่นล่ะคะ
มาลีที่เป็นนักรบสายแท้งนะครับ พยายามจะเข้าไปช่วยเข้าไปขวาง แต่ก็ต้านไม่ไหวเหมือนกัน โดนจัดการไปอีกคน
ตายไปสามคนแล้วเหรอคะ สถานการณ์วิกฤตสุดๆ เลยนะเนี่ย
วิกฤตมากครับ ตอนนี้เหลือแค่หลี่เสี่ยคนเดียวที่ต้องรีบวิ่งไปหาหวังอยู่ เพราะว่าถ้าเธอตายอีกคนเดียว ภารกิจที่ทำมาทั้งหมดล้มเหลวทันทีเลยนะครับ
กดดันสุดๆเลยแล้วหวังอยู่ทำยังไงต่อคะในสถานการณ์แบบนั้น
ในจังหวะชี้เป็นชี้ตายนั่นแหละครับ หวังอยู่ก็หยิบขวดเล็กๆ แบบเดียวกันกับที่ฮาร์วาร์ดเพิ่งดื่มไปเมื่อกี้ออกมาเหมือนกัน
ฮะ จริงเหรอคะ แล้วเขา
ครับ
เขายกขึ้นดื่มยาในขวดนั้นเข้าไปเลย
ดื่มเข้าไปจริง ๆ เหรอคะเนี่ย โอ้โห การต่อสู้มาถึงจุดพีคเลยนะคะ ฮาวเวิร์ดก็เก่งขึ้นหลังจากดื่มยาแถมจัดการเพื่อนร่วมทีมไปแล้ว สาม คน
ใช่ครับ เหลือแค่หวังอยู่กับหลี่เสวียที่กำลังเสี่ยงสุดๆ เลยตอนนี้
ถามสำคัญที่ค้างอยู่ในใจตอนนี้ก็คือ ยาที่หวังอยู่ดื่มเข้าไปเนี่ย มันคือยาอะไรกันแน่คะ จะเป็นยาแบบเดียวกับฮาวเวิร์ดหรือเปล่า แล้วมันจะช่วยพลิกสถานการณ์ได้ไหม หรือจะยิ่งแย่ลง แล้วการสู้กับฮาวเวิร์ดที่ buff มาเต็มที่แบบนี้ ผลจะเป็นยังไงต่อ
อันนี้น่าคิดมากครับ เป็นอะไรที่ต้องตามดูกันต่ออย่างใกล้ชิดเลยจริง ๆ ค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ